ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันสนุกๆ เป็นความบันเทิงเช่นเคยนะครับ เป็นย้ำเสมอว่าเป็นการดูดวงโดยกว้างนะ ใครจะมาดูก็ได้ เพราะฉะนั้นความแม่นยำก็จะขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ของคนนั้นๆ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะครับ เพราะว่าคนเป็นล้านๆมาดูเนี่ย ดวงจะตรงกันทุกคนเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าอยากให้ตรงแม่นยำก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะ ตามไลน์ที่ผมให้ไว้ Motto 95 ทักกันเข้ามาได้เลยสำหรับการดูดวงส่วนตัว ค่าครูไม่จำกัดครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยเท่าไหร่ก็ได้ โอเค ส่วนการดูดวงโดยกว้างที่นี่ตอนนี้ ย้ำว่าห้ามเอาไปตัดสินใจ ห้ามเอาไปตัดสินชีวิต ห้ามเอาไปตัดสินใครนะครับ ขอให้ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อไว้เป็นแนวทางอะไรดีก็เอาไปประยุกต์ใช้ อะไรไม่ดีก็หาทางป้องกัน อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดมาก มันคือภาพรวมนะครับ หัวข้อวันนี้คือ ความรักของคนโสดธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนูนะครับ เกิดวันไหนเป็นราศีไหนผมพิมพ์ไว้ให้แล้วใต้วิดีโอนะครับ ก็ลงไปดูกันได้ที่ description box ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ถามว่าจะให้ดูราศีแบบไหน แบบช่องนี้ หรือแบบสากล หรือแบบช่องอื่น แนะนำว่าดูดวงกับใครก็ให้อิงราศีตามเกณฑ์ของท่านท่านนั้นนะ ดูกับผมก็ใช้ราศีแบบที่ผมบอกไว้ ดูกับคนอื่นก็ใช้ราศีแบบที่คนอื่นบอกไว้ เพราะมันมีทั้งไทยตะวันตกสากลตะวันออกหลายอย่างก็แล้วแต่แต่ภาพรวมแล้วมันก็จะไม่คลาดเคลื่อนกันเท่าไหร่ โอเค ดวงนี้จะเป็นดวงแบบ Timeless นะครับ คือเหนือกาลเวลาไม่มีวันหมดอายุ คุณจะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ผมลงคลิปวันนี้ คุณดูวันนี้ก็คือนับเริ่มต้นดวงจากวันนี้เป็นต้นไป ผมลงคลิปไว้วันนี้ คุณเพิ่งมาเห็นเอาปีหน้าหรือ2ปีข้างหน้า ก็นับเอาวันแรกที่คุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นวันแรกเริ่มสตาร์ทของดวงนะครับ ไปดูกันเลยสำหรับคนธาตุไฟความรักคนโสดธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรก ได้ Strength โอ้โห บ่งบอกถึงว่าคุณเป็นคนแข็งแกร่งนะ มีความแข็งแกร่งในร่างกายและจิตใจ ก็คือผมตีความได้ว่า คุณเนี่ยสามารถอยู่คนเดียวได้โดยไม่ต้องมีใครก็ได้ คุณคนโสดนะครับ แม้ว่าในใจคุณจะเหงาบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็ไม่เดือดร้อน ฉันอยู่คนเดียวได้ จะมีใครหรือไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ ลึกๆแล้วเนี่ยคุณไม่ค่อยง้อคนด้วยซ้ำนะ เป็นคนแข็งแกร่งทางจิตใจ กิจกรรมเยอะมีอะไรทำมากมาย หาความสุขด้วยตัวเองได้ ไพ่แวดล้อมที่ขึ้นตามๆกันมาThe Lovers แต่คุณก็จะมีคนเข้ามาไม่ขาดนะ ดวงความรักของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะมีเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนของเพื่อนน้องเพื่อนเพื่อนน้องญาติพี่น้องแนะนำมาอะไรก็แล้วแต่ The Lovers บ่งบอกชัดว่าคุณจะไม่เคยขาดความรัก คนรอบตัว จะรักคุณจะชอบคุณ คุณมีคนรักมากกว่าคนเกลียดนะ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของจิตใจของคุณเนี่ย คุณอาจจะไม่เลือกใครโดยง่าย คุณถึงได้โสดมาทุกวันนี้ไงถูกไหม คนเข้ามามีคุณเองที่ไม่เลือกเขายังไม่ถูกใจสักที <laughs> ช่างเลือกนะเรา ไพ่โอ้ถัดมา The Chariot ชัดเจนเลย Strength แข็งแกร่งแล้วยังเป็น Chariot ยังเป็นอัศวินรถม้าศึกอัศวินรถม้าอีก คุณพร้อมจะลุยนะ คุณพร้อมจะลุยกับทุกอุปสรรค ในแง่ความรักนี่หมายความว่า ถ้าคุณชอบใคร คุณก็จะกล้าเข้าไปจีบเขากล้าเข้าไปบอกรักเขากล้าเข้าไปสารภาพรักกันตรงๆหรือกล้าเข้าไปแสดง กิริยาอาการคำพูดใดๆก็แล้วแต่เพื่อให้คนคนนั้นทราบว่าคุณชอบเขาคุณรักเขา แต่คุณก็ยังไม่ค่อยทำเพราะว่านี่ไง มันมีใบประกบเห็นไหมดูไพ่ต้องดูหลายๆใบเอาความหมายมาตีความร่วมกัน มันมี The Hermit ขึ้นมาเนี่ยมัน The Hermit เนี่ย คุณจะรักสันโดษ เอาทีละประเด็นนะ คุณจิตใจเข้มแข็งคุณอยู่คนเดียวได้ คุณมีคนรักคุณกล้าไปจีบเขาแต่คุณก็ยังรักสันโดษอยู่นี่สี่ใบแรกก็บอกอุปนิสัยคุณและคุณคนโสดธาตุไฟครับผม คุณ รักสันโดษคุณโลกส่วนตัวสูงนะ แม้คุณจะมีความกล้าจีบคนอื่นแต่คุณก็ไม่จีบใครโดยง่าย แม้คุณจะมีคนเข้ามาจีบคุณแต่คุณก็ไม่เปิดรับโดยง่าย เข้าใจหรือยังทำไมถึงโสดจนทุกวันนี้โอ้ แถมจิตใจแข็งแกร่งอยู่คนเดียวได้ไม่ง้อใครไม่แคร์ใครอีกแม่คุณเอ้ยพ่อคุณเอ้ยอ่ะ โสดไว้ไม่เป็นไรครับสบายใจได้ใจเย็นๆเนื้อคู่จะมีไหม มันมีอยู่แล้วทุกคนนะเนื้อคู่เพียงแต่ว่าจะมาช้ามาเร็ว ไพ่แวดล้อมบอกว่าเฮ้ยดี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  Two of Cups ไพ่สองถ้วย คนรักของคุณผมว่าแวดล้อมอยู่รอบๆตัวคุณนี่แหละ ไม่เพื่อนก็คนรู้จักหรืออะไรสักอย่างที่อาจจะเคยเจอกันแล้วด้วยซ้ำ หรือแม้แต่ถ้ายังไม่เคยเจอก็จะได้เจอกันเร็วๆนี้เพราะว่ามันมี Wheel of Fortune เนี่ยวงล้อโชคชะตา โชคชะตาจะนำพาคุณให้พบกับคนรัก พูดง่ายๆว่า จากไพ่ใบต้นๆมาจนถึง Wheel of Fortune แล้วผมมองว่า อยู่ดีๆที่ใครจะมาจีบคุณหรือคุณจะไปจีบใครเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ความรักของคุณ มีโอกาสสูงที่จะมาจากดวง มาจากความบังเอิญ ซึ่งมันไม่บังเอิญ หมายความว่าโชคชะตาจะพาคนเข้ามาในชีวิตคุณนะ Wheel of Fortune ชัดเจน Two of Cups คุณมีแนวโน้มจะได้คนรักจาก โชคชะตาจากการนำพามาของพรหมลิขิตนะ โอ้โหไพ่ดีไพ่ดี มี Ten of Pentacles 10 เหรียญบ่งบอกถึง 10 เหรียญเนี่ยมันจะบ่งบอกภาพรวมมันคือครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตครอบครัว ในแง่ความรักนี่ก็ถือเป็นไพ่ที่ดีอีกมากอีกใบหนึ่งนะ โอ้ยคุณได้ไพ่ดีมากเลยอ่ะ คุณธาตุไฟครับ The Lovers เอ่ยสองถ้วยเอ่ย10 เหรียญเอ่ย ผมว่าคุณจะได้แฟนเร็วๆนี้จะได้คนรักเร็วๆนี้แหละเพียงแต่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่า เพราะว่าความ strength ความแข็งแกร่งของคุณ ความไม่ง้อคนของคุณ ความเป็น The Hermit ความสันโดษ ความอยู่โดดเดี่ยวของคุณ ความชอบอยู่สงบสงบ ความไม่ยุ่งใครของคุณเนี่ยนะ มันจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเข้ามาหาคุณยากทำให้คนเข้าถึงคุณได้ยาก แล้วคุณเองก็จะไม่ค่อยออกไปจีบใครก่อน ถึงแม้คุณจะเป็นคนกล้าหาญมีจิตใจกล้าหาญกล้าพูดกล้าทำกล้าคิด แต่คุณก็จะไม่ค่อยจีบใครก่อน ถ้าดวงชะตาจะพาคนเข้ามาเนี่ยนะ แล้วคุณถ้าคุณอยากมีใครสักคนผมแนะนำว่า คุณคนโสดธาตุไฟ คุณลองเปิดใจนะครับ เปิดใจรับดูว่าอ่ะถ้าจะมีใครเข้ามาก็คุยกับเขานะ อาจจะคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน นี่ไง มี The Fool ปิดท้าย The Fool ความหมายมันก้ำกึ่ง จะดีก็ไม่ใช่จะร้ายก็ไม่เชิงมีดีมีร้ายในแง่ความรัก มันจะบอกว่า มันจะมีความเสน่ห์มีความหลงเสน่ห์ความลุ่มหลงปะปนเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้น The Lovers มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาแน่ๆ ความรัก The Lovers สองถ้วย10เหรียญ มีคนเข้ามาแน่ๆ โชคชะตาพาคนเข้ามาแน่ๆ Wheel of Fortune พาโชคชะตาพาคนเข้ามาแน่ๆ แต่ The Fool ปิดท้ายเนี่ย ให้ระวังการหลงเสน่ห์ การลุ่มหลงความมัวเมา เป็นไปได้ว่าจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน อาจจะเข้ามาทีละพร้อม ๆ กันหลาย ๆ คน คุณต้องดูให้ดีว่าคนไหนเป็นยังไง นิสัยดีไหมเข้ากับเราได้ไหมมาจริงมาหลอก หวังดีหวังร้าย หรือว่าจริงใจอะไรแค่ไหน คุณต้องพิสูจน์เอง ผมเชื่อว่าคุณทำได้ เพราะคุณคือ strength จำไว้คุณมีความแข็งแกร่งในจิตใจ แต่จิตใจอันแข็งแกร่งของคุณเนี่ย อาจจะถูก The Fool อาจจะถูกความลุ่มหลง ทำให้พังได้นะ ต้องระวังความลุ่มหลงนะ ใครเข้ามาก็วิเคราะห์พิจารณาให้ดี ดูให้ดีสังเกตให้ดี ว่ามาดีมาไม่ดีจริงใจไม่จริงใจ ใช้สัญชาตญาณนะสัญชาตญาณแรกมักจะถูกต้องเสมอ อย่าให้ความหน้ามืดตามัวบังตา ทุกอย่างมาดีแล้วเจอ The Fool ปิดท้ายนี่น่าสนใจ น่ากลัวนิดนึงตรงที่ว่าความลุ่มหลงความมัวเมาอาจทำให้สิ่งดีๆพังทลายได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจในตัวเองนะครับคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองจิตใจแข็งแกร่งอยู่แล้ว พื้นฐานความรักดีอยู่แล้วคนรักมีคนรักมากกว่าคนเกลียดแล้วก็ ใครๆก็รักคุณน่ะ ใครๆก็อยากเข้าหาคุณคุณเองก็เป็นคนที่กล้าเปิดเผยเป็นคนตรงไปตรงมากล้าเปิดเผยความในใจถ้าคุณชอบใครคุณก็กล้าบอกเขาแต่มันติดตรงที่ว่าคุณก็ยังคงรักสันโดษอยู่ รักอิสระรักที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆกำแพงสูงโลกส่วนตัวสูง เพราะฉะนั้นแม้ดวงชะตาจะพาคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณธาตุไฟคุณก็ยังคง เหมือนกับชั่งน้ำหนักชั่งใจว่าเอาไม่เอาดีวะเอาไม่เอาดีวะอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับความรักของคุณคนโสดธาตุไฟ รักตัวเองมากๆแล้วความรักดีๆจะเข้ามา โอเคครับสำหรับดวงความรักคนโสดคุณธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถูกใจไม่ถูกใจก็คอมเมนต์กันไว้ได้แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันไว้กดกระดิ่งกันไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่ผมจะอัปเดตนะครับส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้เลยที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูตามสะดวกตามศรัทธาเลยครับเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะคุณจะได้เลือกไพ่ด้วยตัวเองความแม่นยำมันจะสูงขึ้นกว่าการดูกว้างๆแบบนี้นะ ได้เลือกไพ่เองมันจะตรงประเด็นตรงใจกว่าโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับผม เย้